สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการใช้แอป bolt กันนะครับว่าวิธีหรือหน้าตาการรับงานมันเป็นยังไงนะครับ อธิบายกันง่ายๆเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ก็คือตัวเลขที่ สามสิบสี่ นะครับ คือรายได้ของเรานะครับ ส่วนตัวเลข แปดสิบสาม นะครับ คืออัตราการเรารับงานลูกค้ายกเลิก หรือเรายกเลิกงานนะครับ ส่วนอันที่ ห้าจุดศูนย์ศูนย์ นะครับ คืออัตราการลูกค้าให้คะแนนเรานะครับ ต่อมานะครับเราเปิดแอปคือเลื่อนขวามือนะครับผม ตัวเลข หนึ่ง กิโลนะครับ เราสามารถดูได้ว่าเฮ้ยเราจะรับ หนึ่ง กิโลหรือ สอง กิโลหรือ สาม กิโลนะครับ แต่บางทีกด หนึ่ง กิโลก็ไปรับ สาม สี่ กิโลได้หมดเลยนะครับผมเดาใจแอปนี้ยากจริง ๆ เลยครับ แต่ส่วนใหญ่นะครับผมจะใช้เป็น สอง กิโลนะครับ เพราะว่าสำหรับผมนะครับคิดว่าเปอร์เซ็นต์การได้งานจะดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูรูปรถขวามือนะครับ ผมรูปรถขวามือก็สำหรับใครที่มีรถยนต์หรือรถมอไซค์นะครับ ก็สามารถเลือกติ๊กตรงนั้นได้เลยครับ หรือคนที่จะเปิด auto เนาะงาน auto ก็คือแบบว่าลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็รับเหมาเองหมดเลย ต่อไปนะครับเราจะมานับอันล่างนะครับ จากซ้ายนับมาขวามือนะครับ คือช่องการโดยสารนะครับ ช่องการโดยสารเนาะก็คือช่องรายรับจากลูกค้านะครับผมซึ่งเราก็ดูว่าเฮ้ยอันนี้เราวิ่ง สอง โลเราได้กี่บาท อันนี้เราวิ่ง หนึ่ง โลเราได้กี่บาทอะไรประมาณนี้ครับ คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าคนไหนสงสัยนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผม และอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากผมนะครับผม ขอบคุณมากครับ